เป็นคาบของที่ชื่อว่าสถานการณ์ปัจจุบัน ซึ่งทางกลุ่มนี้อันนี้เป็นเด็กม.3 ซึ่งเขาได้เรียนรู้เรื่องของสังคมเรื่องของวิชาการไปเรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องการจะปลูกฝังเขาก็คือให้เขารู้ว่าณปัจจุบันนี้มันมีเหตุการณ์ใดบ้างที่มันเกิดขึ้นแล้วก็อยากจะให้เขาลองได้สวมบทบาทเป็นเหมือนเป็นชุมชนชุมชนหนึ่งอะค่ะโดยมีคณะรัฐมนตรีมีนายกมีประชาชนมีฝ่ายวิชาการแล้วก็ข้าราชการส่วนท้องถิ่นพวกนี้ให้เขาเห็นภาพรวมเห็นถึงบทบาท
จริงๆหลักใหญ่ใจความของเราเนาะอยากให้เด็กนะครับได้เรียนรู้เกี่ยวกับกระบวนการในการนำความรู้องค์ความรู้ด้านต่างๆของวิชาสังคมจริงๆแล้วศาสตร์ที่เราเคยให้นักเรียนเนี่ยได้เรียนไปแล้วเนี่ยมีเรื่องอะไรบ้างดังนั้นการที่เขาเรียนไปแล้วเนี่ยเขาจะรู้ธรรมชาติของวิชารู้ธรรมชาติของศาสตร์แต่ละศาสตร์ดังนั้นเมื่อรู้แล้วเนี่ยเรามาจับกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ทางฝั่งประชาชนนะครับ ดูจากอย่างแรกนะครับ คือคุณโบอิงนะครับ ผมก็เคยแวะเวียนไปเยี่ยมแม่คุณบ้างผมรู้สึกว่าอาการน่าเป็นห่วงมาก
การทำแบบนี้นอกจากจะทำให้คนไทยเสี่ยงต่อการติดเชื้อแล้วนะคะ อาจจะเสี่ยงต่อการให้ต่างชาติเนี่ยค่ะปิดประเทศไม่ให้คนไทยเข้าอีกด้วยทำให้เศรษฐกิจอาจแย่ลงค่ะ
ว่ามีคนไทยติดเชื้อเนี่ยเขาบางทีเขาอาจจะไม่มั่นใจ อาจจะไม่อยากเข้ามาเที่ยวในประเทศครับทำให้รายได้ส่วนหนึ่งของประเทศเราอาจจะหายไปครับ
หมายถึงให้เขาสวมบทบาทเป็นบทบาทสมมุติเราให้เขาลองคิดตามว่าถ้าเขาเป็นอย่างเช่นเขาเป็นนายกเขาจะจัดการกับปัญหาตอนที่ประเด็นที่เราสอนก็คือไวรัสโคโรนาก็ให้เด็กได้ลุยเลยทำเลยแต่ว่าเราจะมีส่วนของตัวไกด์ซึ่งเป็นส่วนไกด์ให้เขาว่าเขาจะต้องทำอะไรบทบาทเขาเป็นยังไงก็คือแทรกเสริมไปด้วยยกตัวอย่างเช่นนักวิชาการนะคะมันก็จะมีทั้งสิ่งที่เราสอนไปแล้วเรื่องของภูมิศาสตร์ประวัติศาสตร์เศรษฐศาสตร์ให้เขามองในรอบๆด้าน
ซึ่งเด็กๆเนี่ยเขาจะใช้องค์ความรู้ว่าเฮ้ยเขาเป็นรัฐบาลเนี่ยเขาจะออกนโยบายอะไรเพื่อให้นะครับชัดเจนแล้วก็ครอบคลุมกับสถานการณ์มากที่สุดดังนั้นคาบนี้เนี่ยเป็นคาบเรียนรู้กระบวนการแล้วคาบต่อไปอะฮะเราจะพาเขาไปสถานการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นรอบๆโลกโดยเอาศาสตร์ต่างๆของสังคมไปจับครับ
คือผมก็งงว่ามันคงแบบเป็นพรหมลิขิตทำให้ผมได้เป็นนายกนะครับคือเห็นอนาคตตัวเองแล้วเนาะก็โอเคก็เป็นนายกก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นงานใหญ่อะไรแต่ว่าพอทำแล้วก็รู้สึกเครียดนิดนึงครับสงสัยคงอาจจะจริงจังมากไปหน่อยแต่ก็สนุกดีนะครับผมก็ฟังเสียงจากเพื่อนๆครับว่าตอนนี้ในประเทศของเรามีปัญหาอะไรครับเราจะแก้ไขปัญหายังไงนั่นแหละครับแต่ว่าถ้าเกิดคลาสเนี่ยผมรู้สึกว่ามันสนุกตอนที่แบบเราโต้แย้งกันนะเราคือผมรู้สึกว่าผมชอบการที่แบบผมได้เห็นมุมมองของหลายๆคนนะพอแต่ละคนมันมีมุมมองที่ต่างกันมันก็จะมีคอนฟ lict กันถูกไหมมันก็จะต่อสู้กันมันดี
เป็นส่วนราชการค่ะ หน้าที่ของหนูก็คือทำนโยบายของนายกรัฐมนตรีให้เป็นจริงค่ะ แล้วก็อาจจะมีข้อโต้แย้งหรือข้อเสนอได้บ้างค่ะหนูคิดว่าสนุกที่สุดคือตอนเถียงกับเพื่อนนะคะ แต่ว่าเสียดายหนูอยากให้ครูขยายเวลาเถียงมากกว่านี้ค่ะ
ถ้าเป็นเด็กโรงเรียนนี้นะคะ เขาจะชอบในการวิพากษ์วิจารณ์ สิ่งที่ทำบ่อยๆก็คือการตั้งคำถาม แล้วเขาจะตอบกันได้เยอะมาก ประเด็นก็คือแค่หนึ่งคำถามเขาสามารถตอบได้ทั้งคาบเลย คือบางทีเนี่ยเรื่องบางเรื่องมันอาจจะเริ่มต้นจากไวรัสโคโรนาแต่มันพาไปสู่ PM ได้ยังไงก็ไม่รู้ คือตั้งคำถามโดยที่ให้ทุกคนได้มีโอกาสได้ตอบ โดยที่เราไม่ต้องไปบอกเขาว่าอันนี้มันไม่ถูกต้องนะ แต่ให้คือบอกเขาไปว่าโอเค เหตุผลนี้ดี แต่ว่ามันจะมีอีกประเด็นนึงมีมุมนึงที่เขาว่ามาอย่างเงี้ยค่ะ รู้สึกว่าเทคนิคนี้ชอบแล้วใช้ได้ดี แล้วเด็ก get นึกภาพออกเรากล้าที่จะพูดกับเรา
พัฒนาการของเขาอะเริ่มดีขึ้นเมื่อเราป้อนกระบวนการใหม่เข้าไป นั่นก็คือเราออกแบบคาบให้เขาได้แสดงออก ได้พูดและสัมผัสกับชีวิตจริงเขามากขึ้น ให้เด็กเขาได้แสดงออกมา คุณครูก็เลยออกแบบคาบที่จะเน้นให้เด็กอะได้มีโอกาสมีส่วนร่วมและเป็นผู้ action เองจากความคิดเขาเป็นหลัก
ผม enjoy กับการทำกิจกรรมอะผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เด่นในโรงเรียนนี้ แล้วก็ผมชอบมุมมองในการสอนอะผมไม่เคยเห็นที่ไหนสอนแบบนี้มาก่อนครับ มันทำให้ผมได้เห็นหลายมุมมองมากขึ้นนะนั่นแหละครับ
เขาจะให้นักเรียนลองได้คิดเองบ้างค่ะ มันจะมีความท้าทายที่ว่า เช่นเหมือนตอนที่ครูถามอะค่ะว่าทำไมครูถึงให้ทำแบบนี้ค่ะ เราก็จะพยายามคิดถึงคำว่าโลกาภิวัตน์ค่ะ แต่ว่ากว่ามันจะไปถึงคำนั้นนะคะ ทุกคนก็ต้องพยายามช่วยกันคิดค่ะ ก็คือมันจะเป็นความรู้หรือชุดความรู้ที่มันได้มายากอะค่ะ มันก็คือทำให้เราเข้าใจแล้วก็จำได้ดีขึ้นนะคะ ห้องเรียนแห่งอนาคตในความคิดของหนูนะคะ คือห้องเรียนที่ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะแสดงความคิดเห็นนะคะ แล้วก็มีเขาเรียกว่ามีความสำคัญเท่า ๆกันค่ะ แล้วก็เป็นห้องเรียนที่ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็ยอมรับความคิดของเพื่อนๆค่ะ